สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในช่อง The Hero พี เค เค นะครับ วันนี้หลังจากที่ช่วงเทศกาลบอลเนี่ยหยุดไป หลังเดี๋ยวผมรออายูฟ่าหลังนัดชิงยูฟ่าเดี๋ยวผมมาวิเคราะห์นะ อันนี้คือผมจะมาแบบเล่นเกม FIFA MOBILE รอนะครับผมเป็นช่วงหลังแบบที่ไม่มีเทศกาลบอลเนี่ยผมจะมาทำเล่นเกม FIFA นะ ต่อมาเราจะมาผมผมเนี่ยจะมาแนะนำตัวนี้เลย นาคาวิลเลียม เป็นนักเตะ ที่ถามว่าโหดไหม ผมบอกเลย คันโตน่า คันโตน่าเลย มันแทบไม่ต่างจากคันโตน่าซ้ายห้าขวาห้าจะว่าไง สมมติ คุณลองคิดภาพตามดูนะ คันโตน่า สี่สิบล้านใช่ป่ะ ไอเนี่ย สิบสามล้านประหยัดงบไปได้ยี่สิบล้าน แทนที่คุณจะซื้อคันโตน่าที่โหดกว่าตัวเนี้ยโหดกว่าไอ้นาคายวิลเลียมเนี่ยไม่กี่ไม่กี่ไม่ไม่ถึงเท่าอ่ะ มาใช้ตัวนี้ดีกว่า ประหยัดงบตั้ง ยี่สิบ เอ็ม ไปเสริมตำแหน่งอื่นดีกว่า วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำตัวนี้ ถ้าที่ผมเคยใช้นี่กับคนอื่นที่เขาเล่ามาคือไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเขามันโหดมากเลย เดี๋ยวผมจะมาลองใช้ดูกันนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะโหดหรือเปล่านะ แต่เท่าที่ผมดูเนี่ย เช็คจะตัดคร่าวๆแล้ว ใช้ได้เลย ใช้ได้เลย ทุกอย่างเนี่ยยิงเนี่ย บอกเลยโหดนะ แต่จะดูยังไง เดี๋ยวผมไปไปชมกันในเกมกันนะครับ นะครับ มา มาเริ่มเกมกันเลยครับ
França
ผมไม่ไฟเคลียร์ก่อนครับนะใครเอ็มบัปเบ้ส่ง
contra o Barcelona.
Eu tô esperando uma grande partida, disputada, na bola.
มาให้ มาฮาคิมี่เมเรเตาชาบิลอนโซฮาคิมี่มา
Acho que vem grandes emoções por aí.
ต่อบอลมาให้นาไทวิลเลียม นาไทวิลเลียมจ่ายออกมาให้ฮาคิมี่เหมือนเดิม โอ้ โห
Boa leitura do lance, corta bem com o passe.
นาไทวิลเลียม เสียบอลมา มา ตอนนี้บาซาบาเซโลนาปิเวสมา มูเลอร์ มูเลอร์มาไม่ผ่านชาบิลอนโซ ชาบิลอนโซดักไม่ได้
Pires
ปิเวสม งมา
manda a bola por cima.
อุ้ย เกือบโดน ขอบคุณครับที่มงออกให้ เบเล่มาเตียบว่าติดซอสเตอร์เบกนะ
Interceptado, era bom o lance.
วันเบเล่ เอ็มบัปเป้ เบลลิงแฮมไม่
Bellingham.
ไม่ให้นาไทเวียนาไทเวียโอ้โหเบียด
Tem espaço, dá para avançar.
เบียดเบียดดูมา โอ้โห เบียด กองหลังไม่ยอม จะได้ไหม เดี๋ยวติดเซ
Pegou o goleiro, que defesa espetacular, cara a cara.
ฟ เราได้ เปิดมุมนะจังหวะนี้
Foi bem demais o goleirão, cresceu para cima do adversário.
เป็นไง เบเมอร์ เบเมอร์ เปิดมา
A França tem escanteio.
เมียเตากระโดดโอ้โห ไม่ผ่าน ชอตเตอร์บิ๊ก ชอตเตอร์บิ๊ก
Corta o cruzamento, mas não afasta o perigo.
ชอตเตอร์บิ๊ก มา โกชเมส โกชเมสมา มูเลอร์ มูเลอร์จ่ายออกมา
Golzen.
โกชเมสมาแทงมา ฮาคิมิ ฮาคิมิคืนมาให้ดอนนารุมาก่อนดอนนารุ
O Barcelona perde a bola.
มามาสมัยเบเมอร์
Interceptado no lance.
เบเมอร์ เบส เบลลิงแฮม เบส
West.
นาไทเบงเลียมนาไทเบงเลียมมอง
Iñaki Williams.
มองหาโยกซ้ายโยกมา โยกมา ไม่ผ่าน เอ็มบัปเป้มา เอ็มบัปเป้ตีนติดเซฟอีกแล้วโอ้โห
Para fazer, para desempatar.
โคตรเหนียวเลยผู้รักษาประตูคนนี้
Pega Martínez.
ต้องหามาใช้ละ มา เอ็มบัปเป้มาไม่ผ่าน ชอตเตอร์บิ๊ก ชอตเตอร์บิ๊กมา โอ้โห เฉียบไว้
Recupera sem falta.
ฟาวล์ ลูกนี้ โอ้โหผมกดพลาดจริงโอกาสจะกด
Tem falta a favor do Barcelona.
แย่งมาเท่าไหร่แต่เบอร์ไปกดโดนสไลด์ ผู้รักษาประตูเปิดมา ผ่านมาเครื่องมาดอนนารุมาออกมาเล่นดอนนารุมาจ่ายมาให้เบเมอร์เบเม่
Federico Valverde.
มาเบเดชาบิออนโซ
George Best.
จอร์จเบสชาบิออนโซมานาไทวิลเลียม นาไทวิลเลียมมาเอ็มบัปเบ้เอ็มบัปเบ้ไงเอ็มบัปเบ้ว่าไงเอ็มบัปเบ้มา
Arrepia a bola dali.
นาไทวิลเลียม
Interceptado, foi bem, mata o ataque.
นาไทวิลเลียมชิงมาเอ็มบัปเบ้เอ็มบัปเบ้หาช่อง
Mbappé, olha o gol!
ล้ม ฟรีคิก
Não vale mais nada, falta confirmada para a França.
ฟรีคิกเปล่าหรือจุดโทษ ฟรีคิกครับชาบี้อลอนโซกระโดดทำไมอะชาบี้อลอนโซปั่นเรียบ ร้
Olha a falta, gol!
อยโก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 นาทีที่สามสิบเก้านำโดยชาบี้อลอนโซ ไอคอนพามร้อยสิบเอ็ดนะครับผมเป็นลูกรักผมเลย เดอะแบกอะเดอะแบกแก
Eu confirmo o placar um a zero.
แดนครับผมเลย มา จุนาธาน โกเมส เมสมาฮาคิมิไล่บอลฮาคิมิแย่งมา
Dá o bote, limpo, legal.
ได้ฮาคิมิเติมเกมนะฮาคิ มิแทงมาให้นาไทวิลเลียมนาไทวิลเลียมไงจังหวะนี้ไม่น่าพลาดนะนาไทวิลเลียมเรียบร้อย
Tá na cara do gol.
โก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  ฮาคิมิลูกนี้ เดอะแบกนะครับอุตส่าห์ตัดเกมแทงให้นาไทวิลเลียม
Gol! Da França de novo, para aumentar a vantagem para dois gols.
คันโตนา เกต เอ เอ นะครับผมยิงเข้าไปนะเรียบร้อยจังหวะนี้
E A Sports informa,
บาร์เซโลนาต่อทำ เกมมา
dois a zero no placar.
โกเมสโกเมสเอาไงโกเมสเคลียร์มา
Joelinton.
จดโจยิงตัน
Tá aí o apito final do primeiro tempo.
จบไปแล้วนะครับครึ่งแรก ดูทีมแป๊บนึงหลอดยังเต็ม อยู่นะ
Vamos para o intervalo.
ครึ่งแรกนำไปก่อนสองประตูต่อศูนย์นะ มาครึ่งหลัง ฝ่ายเขาเป็นฝ่าย เคลียร์ก่อนนะ
O Barça toca na bola, autoriza o árbitro.
ดูดิ มูเลอร์ เปเร่
Começa o segundo tempo.
เปเร่มาให้อีกเชียงอีกเชียงมาเปเร่ ออกจอร์จเบสมาซอตเตอร์ เบกดวลกับโรดิโก้เปิดมามูเลอร์
Rodrigo tem a bola.
มง
Olha o gol.
รีออก มวยออกกรอบไป
Passe vai para fora na tentativa do cabeceio, Caio.
ดอนนารุมาดอนนารุมาเล่น
E acabou saindo por detalhe, Villani.
จ่ายออกมาเบเมอร์เบเมอร์ให้มาบันเบเด้บันเบเด้ชอตเตอร์เบก
Belo cabeceio.
Caio ia bem nessa aí.
ชอตเตอร์เบกมาให้จูดเบงแฮมเบงแฮมบาเบเด้นะ
Erra a França, perde a bola, erra o passe.
ราอูกอซาเลสมาราอูกอซาเลสได้บอลมา ผ่านเบเมอร์มาได้ผ่านเบเมอร์เอาว่าไงมาไม่ผ่านมือเตาครับผมมูเลอร์เกวตมูเลอร์ได้บอลจอเบสมา
Federico Valverde. Best.
เนี่ย
Mbappé.
เล่นเกมสวนกับเอ็มบัปเบ้เอ็มบัปเบ้โยกมา มองหาช่องเปิดมานาทายวิลเลียมกระโดดยิง
Mbappé vai progredindo. Não arrisca que dá.
โอ้เรียบร้อยโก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 
Gol!
นาคายวิลเลียม นาคายวิลเลียมต้องเป็นนาคายวิลเลียมนะครับผม
O segundo no jogo, tá bem demais.
ว่า มันก็ คือนาคายวิลเลียมมันไม่มีทางเป็นคันโตนาได้เว้ยเพราะว่าถูกกว่า แถมเผลอๆเก่งเท่ากันด้วย
Pressionado ainda assim, ele vai bem no lance, Caio Ribeiro.
แต่ยังไงผมให้คันโตนาเหนือกว่าโอ้โห
Sobrou confiança. A marcação estava em cima, mas ele soube se livrar dela.
ออกเกมเลยเหรอ พี่ ก็ยังมีโอกาสอยู่นะพี่ถ้าพี่มีแบบเอาโรดิโก้ลงมาในนาทีเก้าสิบอะมีโอกาสอยู่นะพี่มา เอาไง
Saída de bola, vitória maiúscula da França até aqui, três gols de vantagem.
ราอู ราอูกอซาเลสมาจ่ายให้เป เร่ โรดิโก้โรดิโก้มาโรดิโก้ โจยิงตัน
Michael Essien
โจยิงตันเอเชียงเอเชียงมาเอเชียง
vai descendo, tem apoio.
ดูกับเบเมอร์ เอเชียงเปิดมาเกวตมือโมงโอ้โห ผมถูกบอทบอทม่วงโอ้ผมถูกบอทม่วงครับ
De cabeça!
มีการวิดพื้นซะด้วย
Vamos dar uma olhada no replay.
เอสเซียง
O cruzamento foi no capricho.
ไอ้นี่ก็หนึ่งเก่งนะเก่งนะแต่แค่ผม
E depois veio um cabeceio de quem sabia o que estava fazendo.
มีฮาคิมิเฉยๆผมสามารถเอามาใช้เป็น ตัวแทนฮาคิมิได้
Belo gol.
มาอิบาเบ้อดเอาซาฮามนะ ผม
Substituição, vamos ver quem sai e quem entra.
ใช้ผู้ที่มี คุณสมบัติติดตัวคือความสามารถเห็นแก่ตัวนะ
Bola rolando, três a um no placar.
สายซาฮาเนี่ยเก่งนะผมแต่ผมว่านาคายวิลเลียมยังเก่งกว่าอยู่ เบเมอร์ เบเมอร์มา เบเมอร์ไม่บาเบดี้
Valverde.
เบเมอร์ จูด
Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe.
ไม่ผ่านเอสเซียงรูดิเกอร์ โรดิโก เปเร่เปเร่มาเปเร่ แทงมาลาอูกอซาเลสไม่ผ่านสล็อตเตอร์เบก
Raul com ela. Recuperaram a bola.
บิงแฮมเบส นาคายวิลเลียม จูด
Iñaki Williams com ela.
นี่โอ้ยเกือบ
Defendeu Martinez.
นาคายวิลเลียมเกิดซัดแฮตทริกแล้วจังหวะนี้
Maravilha!
ฮาคิมี่เปิดมา นาคายวิลเลียมโอ้โหไม่
Cortou o cruzamento só parcialmente, segue o lance.
ผ่านกองหลัง ไม่โควิดมารูดิ รูดิเกอร์ รูดิเกอร์ยังกินมาลาอูแทงมาให้เกรดมูเลอร์
Raul.
เกรดมูเลอร์มาไม่ผ่านฮาคิมี่ดูฮาคิมี่ดักบอลไว้เบเมอร์
George Best com ela.
เบส ไม่ดาวิดซาฮา
Zaha.
นาคาวิลเลียมซาฮาซาฮาโยกเอ็นเชงมาซาฮาเรียบร้อยปัดของโค
Wilfried Zaha. Para fazer!
โอ้โหโคตรสวยลูกเนี้ย ยิงมาจากซาฮา ร้อยสิบของกิจวัดอีนะครับผม
Foi um golaço, mas não tem como não criticar também a defesa, Guga.
ใช้ผู้มี คุณสมบัติอีโกอิสนะครับหรือคุณสมบัติ เห็นแก่ตัวนั่นเอง
Deixaram avançar até o gol com muita liberdade.
เรียบร้อยน่า จะ
Ninguém chegou junto.
อืม ซาฮาก็เก่งนะเก่งนะเพราะว่ามันเก่งมากเลยแต่
Vem alteração na França.
ผมแค่มาเป็นตัวสำรองเฉยๆแหละมา
quatro a um no placar, a bola volta a rolar.
ไม่น่ามีอะไรพลิกล็อก นะนอกจาก นอกจากส่ง ส่งโรดิโก้มาหยอกหยอก
Vamos, apita, a arbitragem acabou.
มาครับจบเกมไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้
Deu França no jogo.
ที่ผม ชนะ ทีมเขาสี่ประตูต่อหนึ่ง และคลิปที่ท่านผู้ชมเห็นเมื่อกี้นะครับเป็นหนึ่งในคลิปที่ผมรู้สึกว่า ไอ้นาคายวิลเลียมเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีที่สุดที่ผมเล่นมานะครับที่จริงมีดีกว่านั้นแต่ มันผมไม่ได้อ่านนะช่วงนั้นมา สรุปก็คือนาคายวิลเลียมเนี่ย มันให้เป็นสองสไตล์เว้ยก็คือหนึ่งสายคันโตน่าสายทำคะแนนเปิดโมงอะไรเงี้ยอีกสายหนึ่ง ผมให้เป็น ยุคอ่ะคืออันเนี้ยคือ ไอ้นาคายวิลเลียมน่ะคือคันโตน่าคันโตน่าเกรด A A เว้ยก็คือเกือบเกือบเท่าคันโตน่าของแท้แต่อันเนี้ยมันก็คือ เฟอร์นันโดตอเรสน้องๆเฟอร์นันโดตอเรสเลยสามารถไปสายพักบอลได้ทำคะแนนได้ เนี่ยคิดดูราคานะครับ สิบสามล้านห้าแสนผมตีกลมๆสิบสามล้าน แล้วมาดูราคาตัวในตลาดกัน คันโตน่าเท่าไหร่ คันโตนา สี่สิบสี่ ล้าน เฟอร์นันโด ตอเรส สี่สิบเก้า ล้าน เราสามารถได้ตัวเนี่ย สไตล์เฟอร์นันโด ตอเรสกับคันโตนาเนี่ย สองตัวเนี่ย โดยที่ความสามารถไม่ต่างกันเนี่ย ในราคาแค่ สิบสาม ล้าน ซึ่งผมจะบอกเลยว่า เนี่ย ในยุคเนี้ย สิบสาม ล้านเนี่ย ตัวแค่เนี้ย ถือว่าโคตรโหดเลยนะเว้ย เหมือนได้เฟอร์นันโด ตอเรสกับคันโตนาไม่แบบ nerf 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 ความสามารถกูแค่แบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ไป ห้า nerf ความสามารถเฟอร์นันโด ตอเรสกับคันโตนา ห้าเปอร์เซ็นต์ สองตัวรวมกันในงบ สิบสาม ล้าน สำหรับผมถือว่าเป็นกองหน้า meta เพชรในตมของแท้ เต็มสิบเหรอ เต็มสิบผมให้ เก้าจุดห้า เลยนะ มันดีระดับคันโตนาอันนั้นเลย stat โดยรวมก็แบบไม่มีปัญหา skill boost ก็ อือหือ อย่างที่ว่าแหละ skill boost ก็คือแบบ มันเป็นตัวที่สมดุลนะนะ แถมในกิบวัตอีฟอีกแต่ติดอย่างเดียว เหตุที่ผมไม่ชอบมัน การ์ดมันไม่สวยแค่นั้นแหละ <laughs> หยอกๆนะครับ การ์ดไหนผมก็ใช้ได้หมด มันเข้าด้วยกับการ์ดวัดอีฟสำหรับแค่คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครชอบก็ขอขอให้กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ด้วยครับผม สวัสดี เอ้ยสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย